ครับสวัสดีครับคันนี้เป็น Toyota Altis ซี เอ็น จี จากลำลูกกาคลองสองนะครับอาการก็กล่องแก๊สล็อกร้องอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราติดเครื่องแล้วนะครับ รถก็ใช้แก๊สไม่ได้นะครับเปิดเข้าแก๊สแล้วร้องเดี๋ยวเราจะลงโปรแกรมกันใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มลงโปรแกรมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาดูตอนลงโปรแกรมเสร็จครับ นี่ก็ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาเข้าแก๊สกันนะครับ โอเคเริ่มเข้าแก๊สนะครับเราจะเร่งไปที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ โอเคใช้งานแก๊สได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเข้าแก๊สได้เรียบร้อย โอเคครับ